สนับสนุนโดย GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับป่า
ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ติดใจโฮมสเตย์นะฮะเราจะเข้าครัวกันเพราะว่าวัตถุดิบต่างๆเรามีครบหมดแล้วนะฮะวันนี้นะฮะ
แต่อันดับแรกที่เข้ามาขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าติดใจโฮมสเตย์คือปัวมากเรามีแบบว่าตั้งแคมป์กันริมน้ำมีโครง มีโครงเต็นท์มีอะไรมีการทำกับข้าวของแม่ละอูอยู่ข้างหลัง
ที่สำคัญเรามีลำปาชี เป็นเสียงน้ำตกเลยนะฮะตรงนี้นะฮะเรามารังสรรค์เมนูที่เราจะตั้งใจวันนี้ดีกว่านะฮะ ว่ามันจะอุ้ยกึเหมือนเมื่อเช้าที่ตลาดโอ้ปล่อยไหม
ได้จ้ะพ่อ
วันนี้ปิงปอง นินิว และวิกเตอร์ นอกจากจะได้อิ่มเอมกับบรรยากาศของสถานที่แล้ว เมนูที่จะได้อิ่มท้อง ก็ต้องจัดหนักจัดเต็มด้วยจริงไหมล่ะ
วันนี้นะครับเราจะมีเมนูแนะนำนะฮะ3เมนูด้วยกันนะฮะ คั่วกลิ้งปลาอีมอนนะครับใบขมิ้นแล้วก็ ต้มปลาใบกระเจี๊ยบ นะฮะแล้วก็น้ำพริกแตงกวานะฮะพร้อมผักกูดที่เราไปหามาเมื่อกลางวันนะฮะครับ
เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
ได้
ปลามาแล้วก็ทำอะไรก่อนคะแม่ละอู
ปลามาแล้วก็มาทอดเกล็ด
ขอดเกล็ดนะฮะขอดเกล็ดก่อน
เมื่อได้ปลามาก็ขอดเกล็ดกันเป็นอันดับแรก จากนั้นก็เอามาบั้งเอาเครื่องในออก แล้วสับให้ละเอียด แข่งขันกันสุดๆไปเลยนะสาวๆ จากนั้นนำไปผัดกับพริกแกงที่เตรียมไว้ แล้วตามด้วยใบขมิ้น กว่าจะเป็นคั่วกลิ้งปลาอีมอนใบขมิ้นได้ เล่นเอาเหงื่อตกกันเลยใช่ไหมล่ะ
และนี่ก็คือเมนูแรกของเรานะคะคั่วกลิ้งปลาอีมอนใบขมิ้น
ต่อไปเราต้องมีน้ำซุปนั่นคือต้มปลาใบกระเจี๊ยบนะฮะ นี่นะครับเราตั้งเตาแล้วนะครับ
เอ้ยนี่วันนี้เลิศเลิศเลิศ
โอเคจะได้ฮะ
ต้องใส่น้ำปลา
ใส่ฮะรอแป๊บนึงก่อนนะให้ผักมันสลบไอ้ออกมาเลยไอ้สามอย่าง
เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยหน้าตาอาหารเป็นไงบ้างวิกเตอร์เคยกินไหมเนี่ยเคยเห็นไหม
สามอย่าง
ไม่เคยหรอ
เคยอยากกินมากอ่ะ
ต้องลอง
ลองชิมเลย
ต้องถามพ่อก่อนว่าอันนี้คือแบบแผนที่พ่อกินกันอยู่ประจำเลยใช่ไหมอย่าง
ใช่ครับใช่ครับกินเป็นประจำ
อย่างอันนี้หนูงงมากเพราะมันเหมือนรวมแบบแกงเลียงผสมแกงส้มผสมต้มโคล้งผสมแกงอะไรก็ไม่รู้ปนไปหมด
คือ
อันเนี้ย
คือเป็นน้ำซุปนะฮะเวลากินข้าวลื่นขอบคุณมากเลยครับ
ได้ค่ะวิกเตอร์ขอบคุณนะ
ครับ
ไม่อยากจะโม้นะว่าอันเนี้ยอร่อยสุดเลย
เอาปิงปอง ลองชิมดูหน่อยสิว่ารสชาติเป็นยังไง
กิน
ครับ
กินอร่อยอร่อยประมาณนั้น
กินไปด้วย แล้วก็ฟังเสียงน้ำที่ตกไปเขื่อนไปด้วยโอ้
น้ำซุปน้ำซุป
หนูชอบตรงที่เราได้มาอยู่ในวิถีชีวิตของคนอื่นนะที่เราไม่เคยได้คลุกคลีอะ
ครับ
อย่างแบบหาปลาแบบนี้รสชาติอาหารที่มันเป็นของพ่อที่กินมาตั้งแต่
ใช่
อ้อนแต่ออดอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าเราก็ได้มารู้ว่าเขาก็มีอะไรแบบนี้เหมือนกัน
ครับ อ่าฮะ
อย่างกระเจี๊ยบอย่างเงี้ยกินแต่ผลน้ำกระเจี๊ยบในกรุงเทพอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่คิดเลยว่าใบมันอ่ะกินสดๆอร่อยมาก
ถ้าตัดพวกวัตถุดิบน้ำมันอะไรไปเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์เลยนะ
ใช่ฮะ
ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาในวิถีชีวิตก็มาที่นี่ได้ริมน้ำติดใจโฮมสเตย์ค่ะ
ครับ
อาทิตย์หน้าเราจะไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมรายการของเราสายฝอออนทัวร์หรือว่าถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าพี่มาบ้านหนูหน่อยแถวบ้านหนูมันปัวมากส่งข้อมูลมาให้เราหน่อยทาง
Facebook Fanpage นะคะรายการสายฝอออนทัวร์นะคะหรือว่าช่อง YouTube Channel นะคะช่องสายฝอออนทัวร์เช่นกันค่ะ
อาทิตย์หน้าเราจะไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ
ใน
สายฝอออนทัวร์
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
บ้านหามมากินน้ำกันแน่
ปิดรายการดี
อะไป ฟิโน่ฟิโน่ ได้ลุยแล้วกันนี้แหละฮะ
เริ่ม กองมันขับยากนะ
นั่งด้วยกันนั่งลองขับนั่งด้วยกันไป
มาด้วยกันจ้าเป็นตายร้ายดีเพื่อนกันแยกกันเราอยู่แลกหมูเราตาย ที่รัก กลับมาหาเมียได้แล้ว ไม่ได้ก่อ อย่ามาบังได้ไหมเข้าใจไหมเนี่ย เขาหาปลากันฉันก็ต้องทำอาหาร รู้ไหมฮะ